สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวยายดาจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมแป้งกวนหน้าขี้มันนะคะ ภาษาใต้เรียกว่าแป้งกวนหน้าขี้มัน แต่ภาษากลางหรือบางคนอาจจะเรียกว่าขนมกวนหน้าขี้มันก็ได้ค่ะ ไม่แตกต่างกัน ขนมแป้งกวนหน้าขี้มันจะต่างกับขนมเปียกอ่อนนะคะ ขนมเปียกอ่อนจะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันขี้โล้ที่ภาษาใต้เรียกว่าขี้มันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ ขนมแป้งกวนหน้าขี้มันสูตรโบราณจะใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียว จะไม่นำแป้งอื่นๆมาผสมรวมกันนะคะ แต่จะอาศัยวิธีขั้นตอนการกวนและวิธีการต่างๆ เคล็ดลับต่างๆในการทำให้เนื้อขนมนุ่มหนึบหนับอร่อยค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลตโนด ใครไม่มีน้ำตาลตโนดใส่น้ำตาลมะพร้าวได้ แต่ความหอมและสีของขนมจะต่างกัน น้ำตาลตโนดจะหอมมากกว่าและสีขนมจะเข้มกว่าใช้น้ำตาลมะพร้าว ตัวต่อไปเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงจะมีรสชาติหวานเย็นไปช่วยตัดความหวานเข้มของน้ำตาลตโนดทำให้ขนมมีความกลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้น
และช่วยให้ขนมมีสีเข้มน่ารับประทานค่ะ
เกลือป่น ความเค็มของเกลือจะไปช่วยตัดความหวานของน้ำตาลทำให้ขนมมีความกลมกล่อมอร่อยน่ายิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิ น้ำกะทิผสมกับหางกะทิที่ครูเตรียมไว้สำหรับกวนตัวขนม อันนี้สำคัญเลยค่ะ ก็คือเป็นกะทิคั้นแห้ง
ที่นำไปเคี่ยวเพื่อให้ได้มันขี้โล้หรือขี้มันตามภาษาใต้ค่ะ
อันนี้ต้องใช้กะทิสดอย่างเดียวนะคะ ใช้กะทิกล่องไม่ได้ ใช้กะทิกล่องไปเคี่ยวยังไงก็จะไม่มีขี้มันนะคะ ดังนั้นต้องใช้กะทิที่คั้นมาจากมะพร้าวสดๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหางกะทิครูเตรียมไว้สำหรับ
เติมตอนกวนขนม ถ้าขนมยังไม่สุกก็ให้ใช้หางกะทิเติมลงไปแล้วกวนต่อจนขนมสุกค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันค่ะ
ขั้นตอนแรกมาเคี่ยวน้ำมันขี้โล้กันค่ะ เอากะทิสดคั้นแห้งใส่ลงในกระทะ นำไปตั้งไฟ เปิดไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ
ใช้ตะหลิวคนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ตะหลิวคนเป็นระยะระยะไม่ต้องคนถี่นะ เพื่อให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ
คนไปบ้างพักไปบ้าง ช่วงนี้ยังไม่ต้องคนถี่นะคะ เราจะเคี่ยวให้กะทิร้อนจะได้แตกมันเร็วๆค่ะ ตอนนี้หัวกะทิเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราใช้กะทิสดคั้นแห้งเคี่ยวมันขี้โล้เพื่อให้ได้มันขี้โล้เร็วๆ เป็นการประหยัดไฟและประหยัดเวลาค่ะ
คนไปสักพักก็ปล่อยให้เดือดอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้กะทิแตกมันแล้ว มีน้ำมันมะพร้าวออกมาแล้ว ให้คนถี่ๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันขี้โล้ของเราติดกระทะแล้วเกิดการไหม้ก่อนที่จะสุกค่ะ ตอนนี้ให้ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และคอยใช้ตะหลิวคนให้ถึงก้นกระทะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันขี้โล้ไหม้ติดกระทะค่ะ ตอนนี้กะทิที่เคี่ยวจับตัวกันเป็นก้อนเป็นมันขี้โล้แล้วค่ะ นี่ค่ะ
เมื่อเคี่ยวไปจนมีน้ำมันแยกออกจากขี้มันอย่างนี้ก็ให้ลดไฟลงเป็นใช้ไฟอ่อน แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องคนบ่อยค่ะ คนเป็นระยะระยะ คนเพื่อป้องกันไม่ให้ขี้มันติดกระทะค่ะ แต่ถ้าคนบ่อยไปก็จะแตกมันช้าค่ะ ช่วงนี้ขี้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเหลืองค่อยๆเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ใช้ตะหลิวคนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขี้มันติดกระทะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้มันขี้โล้ของเราสีเหลืองเข้มขึ้นมาแล้วค่ะ ใกล้จะใช้ได้แล้ว กลิ่นหอมมากค่ะ ตอนนี้มันขี้โล้ของเราสุกแล้ว สีก็จะเข้มประมาณนี้ค่ะ
เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ
เมื่อเราปิดไฟแล้วสีก็จะเข้มเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ถ้าเราไม่รีบปิดไฟสีจะเข้มเหมือนกับสีดำ ดูไม่น่าทาน หรือไม่ก็อาจจะไหม้ไปเลยค่ะ จากนั้นนำไปกรองแยกออกจากน้ำมันมะพร้าวค่ะ เพราะถ้ารวมไว้น้ำมันมะพร้าวกำลังร้อน มันขี้โล้ได้รับความร้อนก็จะเพิ่มความเข้มยิ่งขึ้น อาจจะไหม้ขมเกรียมไปหรืออาจจะสีดำไม่น่ารับประทาน
เสร็จแล้วเราก็แยกไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวที่ได้ก็นำไปใส่ในขนมตอนเรากวนอีกครั้งนะคะ
ตอนนี้เราทำมันขี้โล้ไว้สำหรับโรยหน้าขนมเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาทำขนมแป้งกวนกันค่ะ นำกะทิใส่ลงไปในแป้งที่เราเตรียมไว้แล้วใช้มือนวดอย่างนี้นะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นวดให้แป้งละลายเข้าผสมกับน้ำกะทิ ไม่หลงเหลือเป็นก้อน เพราะตอนนำไปกวนแป้งจะได้ละลายดี เนื้อขนมของเราจะได้เนียนเหนียวนุ่มค่ะ นวดแป้งและทยอยเติมน้ำกะทิลงไปค่ะ อย่าลืมนะคะ เก็บน้ำกะทิไว้บ้าง ไว้เติมตอนเรากวนแป้งแล้วแป้งเป็นก้อนโดยที่ยังไม่สุก เราก็เติมน้ำกะทิที่เก็บไว้ได้ค่ะ
เมื่อละลายแป้งกับกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแป้งไปกวนเลยค่ะ
ก่อนนำไปกวนกรองด้วยผ้าขาวบางก่อนนะคะ อันนี้ครูกรองแล้วค่ะ แต่ตอนกรองไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นำแป้งที่ละลายกับกะทิแล้วมาใส่ในกระทะ จากนั้นเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง แล้วลงมือกวนเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ กวนต่อไปเรื่อยๆ ระวังอย่าให้แป้งติดก้นกระทะ ให้ใส่น้ำตาลลงไปตอนที่กวนแป้งจนแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน แสดงว่าแป้งเริ่มสุกแล้ว เริ่มจากใส่น้ำตาลทรายแดง และกวนต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลทรายแดงละลาย
ระหว่างกวนถ้าน้ำกะทิแห้ง โดยที่เนื้อขนมยังไม่สุก ก็ให้เติมหางกะทิที่เราเก็บไว้ลงไปค่ะ เมื่อใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป สีของขนมก็จะเข้มขึ้น จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลโตนดลงไป พร้อมกับกวนเพื่อให้น้ำตาลโตนดละลายเข้าผสมกับแป้งค่ะ
ที่เราไม่ใส่น้ำตาลตอนละลายแป้ง ก็เพราะว่าต้องการกวนให้แป้งเริ่มสุกก่อนแล้วค่อยใส่น้ำตาล ถ้าเราใส่น้ำตาลตั้งแต่ยังไม่ได้กวน ตอนกวนความหวานของน้ำตาลจะเข้าไปรัดเนื้อแป้ง ทำให้ขนมของเราสุกช้า และเมื่อสุกแล้วเนื้อขนมของเราจะไม่เนียน และไม่นุ่มหนึบหนับค่ะ ถ้ากวนไปแต่เนื้อขนมยังไม่เนียนได้ที่ แต่น้ำกะทิแห้งซะก่อน ก็ให้เติมกะทิที่เราเก็บเอาไว้ลงไป พร้อมกับกวนไปเรื่อยๆ เมื่อได้เนื้อขนมประมาณนี้ให้ปรับไฟลงเป็นไฟกลางค่ะ กวนจนเนื้อขนมเนียนประมาณนี้ อันนี้ครูใช้เวลากวนประมาณ 40 นาทีแล้วค่ะ นี่คือน้ำมันมะพร้าวที่ได้จากการเคี่ยวมันขี้โล้ที่ครูบอกว่าจะเก็บไว้ใส่ตอนกวนขนมนะคะ พอเนื้อขนมของเราเนียนละเอียดเกือบจะได้ที่แล้ว ก็ใส่น้ำมันมะพร้าวที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับช่วยให้เนื้อขนมไม่ติดกระทะ และตอนนำขนมไปเทลงถาดรอให้เย็นแล้ว หน้าขนมจะไม่แตกค่ะ กวนต่อไปเรื่อยๆ จนเนื้อขนมมีความเนียน มันวาว และหนืดได้ที่ค่ะ ลองใช้ตะหลิวหรือพายที่ใช้กวนขนมตักขนมแล้วโรยลงอย่างนี้ดูนะคะ ถ้าเนื้อขนมไม่ขาดและโรยลงไปกองกันอย่างนี้ แสดงว่าหนืดได้ที่แล้วค่ะ ใครไม่มั่นใจอาจจะตักใส่ถ้วยนิดนึง เพื่อดูว่าขนมจับตัวกันเป็นก้อนดีหรือยังก็ได้ค่ะ ตอนนี้เนื้อขนมจับตัวกันไม่เหลวใช้ได้แล้วค่ะ ครูใช้เวลากวนทั้งหมด 1 ชั่วโมง ปิดไฟและยกลงมาเทใส่ถาดได้เลยค่ะ ครูใช้ถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้ว สูตรนี้ทำขนมได้ 2 ถาด แต่ครูขอถ่ายคลิปให้ดูถาดเดียวนะคะ ใช้มือจับถาดเขย่าแบบนี้เพื่อให้หน้าขนมเนียนเรียบเสมอกัน จากนั้นใช้ตะหลิวหรือพายปาดตกแต่งหน้าขนมอีกครั้ง จากนั้นนำมันขี้โล้ที่เราเคี่ยวเตรียมไว้มาโรยบนหน้าขนมให้ทั่ว โรยให้ทั่วถาดอย่างนี้นะคะ บางคนจะรอให้ขนมเย็นก่อนแล้วค่อยโรยมันขี้โล้ แต่ครูโรยตอนร้อนๆค่ะ เพราะครูรู้สึกว่าถ้าโรยตอนร้อนๆ ความหวานของมันขี้โล้จะซึมเข้าเนื้อขนมได้ดีกว่าโรยตอนขนมเย็นค่ะ ขนาดและปริมาณของมันขี้โล้ที่เราโรยลงหน้าขนมก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะคะ ใครชอบมากก็โรยเยอะๆหน่อย ใครไม่ค่อยชอบหรือชอบน้อยก็โรยน้อยๆ ตอนนี้ขนมกวนโรยหน้าด้วยมันขี้โล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมมากเลย ครูอยากให้ทุกคนได้กลิ่นเหมือนครูจังเลยค่ะ วางพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดขนมกันค่ะ ตอนนี้ขนมแป้งกวนหน้าขี้มันเย็นสนิทแล้ว หน้าขนมไม่แตกเลย ก่อนตัดครูใช้พายแซะให้ดูเนื้อขนมนะคะ เนื้อขนมเด้งหนุบหนับไม่ติดกับถาดเลยค่ะ นี่ค่ะร่อนดีมาก เนื้อนุ่มหนุบหนับมากๆเลยค่ะ ตัดแบ่งขนมเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ครูตัดขนมได้ 16 ชิ้น ตัดชิ้นใหญ่ๆค่ะ ใครทำขายอาจจะตัดชิ้นเล็กกว่านี้ก็ดูตามความเหมาะสมเอานะคะ ตัดขนมเสร็จแล้ว ครูตักขึ้นมาให้ดูเนื้อชัดๆนะคะ เนื้อเหนียวหนุบเด้งดึง หน้าขนมแวววาวน่าทานมากเลยค่ะ ขนมกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูลองชิมดูรสชาตินะคะว่าอร่อยแค่ไหน อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อขนมนุ่มละมุน เด้งหนึบหนับละลายในปาก หอมน้ำมันมะพร้าวและมันขี้โล้ หวานมันกำลังดี เมื่อทานรวมกับมันขี้โล้ที่หน้าขนมก็ยิ่งหวานหอมอร่อยยิ่งขึ้น ลองทำดูนะคะ ขนมแป้งกวนหน้าขี้มันสูตรนี้ ครูการันตีเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ได้ชมกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ